แก๊งขอทานจีนมีการทำงานกันเป็นแบบขบวนการนะครับนี่อาจจะไม่ใช่แค่การขอทานข้ามชาติแต่เป็นการค้ามนุษย์เรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเพียวสรุปให้ฟังครับ กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีครับหลังจากมีคนไปร้องเรียนนะครับว่าพบหญิงชาวจีนนั่งขอทานอยู่ตามสถานที่ต่างๆครับแต่ว่าสิ่งที่ผิดปกติแล้วก็เป็นที่สังเกตมากๆก็คือลักษณะร่างกายของหญิงขอทานคนนี้นั่นเองครับเนื่องจากเธอเนี่ยมือกุดนะครับบางคนก็กุดข้างเดียวบางคนก็กุดทั้งสองข้างนะครับและสิ่งที่ดูแล้วรู้สึกสงสารเป็นพิเศษก็คือลักษณะใบหน้าของพวกเขาครับเหมือนจะมีน้ำร้อนหรือว่าน้ำกรดเนี่ยราดไปบนใบหน้าไม่มีแม้แต่เส้นผมนะครับรวมถึงผิวที่หน้าเนี่ยก็มีลักษณะขรุขระด้วยเหมือนโดนน้ำร้อนลวกลักษณะการแต่งกายนะครับใส่ชุดนักเรียนแล้วก็อายุเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30-40 ปีจากการตรวจสอบเบื้องต้นครับพบว่าขอทานเหล่านี้เป็นชาวจีนครับแล้วก็ตอนที่ไปจับตัวได้เนี่ยนั่งขอทานไปแล้วประมาณ 6 ชั่วโมงได้รับเงินจากการบริจาคจากคนใจบุญนะครับประมาณ 10,000 บาทซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยมีคนที่ขอทานอยู่ในลักษณะนี้แล้วเป็นชาวจีนนะครับประมาณ 6-7 คนพอมาคิดรายได้รวมต่อเดือนแล้วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,800,000 บาทครับ หลังจากเกิดเรื่องนี้นะครับทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีการจับขบวนการค้ามนุษย์ได้มีลักษณะเหมือนกันเลยครับคือเป็นขอทานผู้หญิงชาวจีนอายุประมาณ 30-40 ปีแล้วก็ใส่ชุดนักเรียนด้วยนี่ไม่ใช่การขอทานข้ามชาติครับแต่อาจจะโยงไปถึงการค้ามนุษย์เลยทีเดียวและที่สำคัญเลยนะครับขอทานชาวจีนเหล่านี้ไม่มีพาสปอร์ตด้วยแต่จุดที่น่าสนใจก็คือจุดร่วมของ2เหตุการณ์นี้ก็คือมักจะมีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมานะครับเป็นล่ามให้กับขอทานชาวจีนเหล่านี้หลังจากปรากฏตัวขึ้นมาก็จะมีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ครับโดยถามเจ้าหน้าที่ตรงๆไปเลยนะครับว่าเอาเท่าไหร่คนละ 10,000 บาทนะครับ3คนก็ 30,000 แต่ที่น่าตกใจมากกว่านั้นก็คือล่ามคนนี้มาคำให้การของ1ใน3ขอทานชาวจีนก็เปลี่ยนไปครับจากตอนแรกนะครับให้การว่าโดนบังคับมากลายเป็นตั้งใจมาเองเพื่อมาขอทานโดยมีลูกชายที่อยู่จีนแผ่นดินใหญ่ต้องดูแลครับไม่มีที่พักแน่นอนซึ่งมันไปขัดกับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับตรวจค้นพบเจอกุญแจและคีย์การ์ดในกระเป๋าของขอทานผู้หญิงคนนี้โดยเธออ้างว่าเก็บจากคนที่บริจาคเงินให้กับเธอแล้วก็ทำคีย์การ์ดตกไว้นั่นเองส่วนประเด็นเรื่องของการใส่ชุดนักเรียนเธอบอกว่าไม่รู้ว่ามันคือชุดนักเรียนเห็นขายกันทั่วไปตามท้องตลาดก็เลยซื้อมาใส่นั่นเองครับ แต่ล่าสุดนะครับคุณท็อปวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าเบื้องต้นเนี่ยต้องมีการตรวจสอบก่อนนะครับว่าขอทานแต่ละท่านเนี่ยเข้ามาประเทศไทยได้ยังไงนะครับรวมถึงประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับว่าขอทานแต่ละท่านถูกทำร้ายแล้วก็นำมาแสวงหาผลประโยชน์หรือไม่ส่วนประเด็นเรื่องที่สังคมมองว่าอาจจะเข้าข่ายเรื่องของการค้ามนุษย์นั้นต้องมีการทำงานร่วมกับหลายภาคส่วนต่อไปครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อข้อมูลทั้งหมดที่ได้รับมานะครับและหลังจากมีการสืบสาว หาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่ามีขอทานที่อยู่ในขบวนการนี้ทั้งหมด 7 คน ซึ่งตอนนี้จับมาได้แล้ว 3 ยังเหลืออีก 4 ด้วยกัน หากประชาชนพบเห็นเบาะแสนะครับ คนจีนที่มีลักษณะแบบนี้ครับคล้ายๆการใส่ชุดนักเรียนนะฮะมือข้างใดข้างหนึ่งกุด หรือว่ามีใบหน้าที่เสียโฉมไปก็สามารถแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ สุดท้ายนี้คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง มองว่านี่เป็นการขอทานข้ามชาติปกติ หรือเป็นขบวนการค้ามนุษย์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวสปริงนิวส์ด้วยครับ